สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอชุดดับบนและล่างนะครับชุดดับตรงๆบนและล่างชุดที่สามนะครับเป็นชุดดับตรงๆบนและล่างชุดที่สามนะครับสถิติตั้งต้นที่จะนำเสนอสิบหกเมษายนหกห้านะครับผมนะสิบหกเมษายนหกห้าเราได้ชุดดับสิบตัวด้วยกันนะครับก็หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับดับนะครับดับตรงๆนะครับทีนี้ออกข้างบนก็จะเป็นหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าแปดนะครับหนึ่งเก้า ห้าแปดมาดูหนึ่งเก้านะครับไม่มีแล้วก็ห้าแปดไม่มีชุดดับตรงๆเราดับอยู่นะครับนะแล้วก็วันที่สองพฤษภานะครับสองพฤษภาออกสี่สอง แล้วก็ศูนย์เก้าล่างสี่สองบนศูนย์เก้าล่างมาดูสี่สองนะครับสี่สองไม่มีนะครับนะชุดนี้ดับข้างบนนะครับแล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าไม่มีชุดนี้ดับข้างล่างตรงๆนะครับดับตรงๆบนและล่างนะครับมาดูวันที่สิบหกพฤษภานะครับหลุดนะครับนะหลุดแล้วนะครับนะชุดที่สามนะครับหลุดนะครับหนึ่งสองนะครับหลุดข้างบนนะครับหลุดข้างบนส่วนล่างออกศูนย์หกนะครับข้างล่างเราดับอยู่นะครับนะชุดนี้ล่างเราดับอยู่นะครับ ก็ ดับ หลุดบนดับล่างอยู่นะครับ และก็วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็จะเป็นเก้าหกนะครับข้างบนนะเก้าหก ดับเก้าหกนะครับ เอ้ย เด่นเก้าหกตรงนี้ไม่มีเก้าหกนะครับชุดดับเราไม่มีเก้าหกนะครับก็ดับอยู่นะครับแล้วก็ศูนย์สองไม่มีนะครับนี่ตรงนี้เป็นสองศูนย์นะนะเป็นชุดดับตรงๆนะครับผมนะก็อย่างที่ อธิบายให้ทราบนะครับว่าเป็นชุดดับตรงๆถ้าอยากซื้อ ให้ซื้อตัวกลับนะครับนะศูนย์สองนะครับออกศูนย์สอง ดับตรงๆก็จะเป็นสองศูนย์นะครับดับดับอยู่นะครับดับอยู่นะวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับแล้วก็วันที่สิบหกมิถุนาเราได้ตัวเลขดับนะครับศูนย์สอง หนึ่งห้า สองหก สามเจ็ด สี่แปด ห้าเก้า หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดสอง เก้าสามนะครับอันนี้ชุดดับตรงๆบนและล่างนะครับงวดสิบหกมิถุนายนหกห้านะครับนะ ศูนย์สอง หนึ่งห้า สองหก สามเจ็ด สี่แปด ห้าเก้า หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดสอง เก้าสามเป็นชุดดับตรงๆบนและล่างงวดสิบหกมิถุนายนหกห้า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ